สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ฟังแฟนรายการ Channel เกียร์แปดโกดทุกทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมหนึ่งอีกแล้วนะ แต่คลิปนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้โลดโผนจนทะยานนะครับ เพราะว่าขาเพิ่งจะถอดเฝือกนะครับ และคุณหมอเขาก็ให้เดินแบบที่เราแบบให้ให้หัดเดินนะนะครับ ผมก็เลยแบบเออมาทำคลิปอะไรที่มันไม่ต้องโลดโผนนะครับผมดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาทดสอบจิตใจนะครับ มาอยู่ในโกดังเก็บศพลองดูว่ามันจะทำให้เราเนี่ยจิตใจสงบได้แค่ไหนนะครับ และวันนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับ ตอนที่มาถึงวัดมีงานเผาศพอยู่พอดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ คิดดูนะครับว่าเมรุอยู่ตรงนี้นะครับ ผมโกดังอยู่ตรงนี้นะครับ ผมแล้วผมต้องนั่งอยู่ตรงนี้ แล้ววันนี้ผมคิดว่าจะกำหนดให้ตัวเองอยู่ประมาณสัก เอาสักสี่ทุ่มก็แล้วกัน ไม่เกินห้าทุ่มนะครับ พี่ๆเพื่อนนะดังนั้นนะครับพี่ๆเพื่อนครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับให้กับ Channel YouTube เกียร์แปดกดด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนทุกคนพร้อมแล้วนะปะเดี๋ยวผมจะเข้าไปกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ประมาณห้าโมงนะครับ ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะเพราะเปิดกล้องเมื่อกี้ตอนผมตั้งกล้องมันประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนปะพร้อมแล้วไปและตอนนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆผมก็นั่งอยู่ในโกดังเรียบร้อยแล้วนะครับ และการถ่ายทำครั้งนี้นะครับจิ้งจกทักพี่ทักทำไมวะ ตอนนี้นะครับหกโมงกว่าแล้วนะครับ และการถ่ายทำครั้งนี้นะครับ ผมได้ทำการขออนุญาตกับทางวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะผูกเปลนะครับ คือถ้าจะให้นั่งอย่างเงี้ยมันมันคงเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเราจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ในการอยู่ในโกดังแห่งนี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำการผูกเปลนะครับ ผมแล้วก็จะแบบนั่งสังเกตการณ์ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าในโกดังแห่งนี้นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าตรงนี้คือป่าช้านะครับ และวันนี้มีงานเผาศพด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนโอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตเตรียมสถานที่ก่อนนะครับ แล้วเจอกันค่ำคืนนี้ลืมไปเลยครับพี่ๆเพื่อนลืมจริงๆนะ เข้ามาสถานที่เขาแล้วนะครับ ก็ไม่ลืมที่จะมาทักทายเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ซึ่งเสียงใครเดินวะ เฮ้ย มีเสียงคนเดินวะ อันนี้ผมติดไมค์นะ ถ้าไม่ติดไมค์เสียงจะเข้านะครับ แต่ถ้าคือถ้าไม่ติดไมค์เสียงผมจะเบาอ่ะพี่ๆเพื่อน เสียงเดินรอบโกดังเลยวะกิน ฉุนกึก ทักทายทักทายนะ คุ้นเคยกันแล้ว ขากูก็หักด้วย โอเคอย่าไปยุ่งเขาเลยนะครับเพราะว่าจริงๆก็จะดึงออกมาแหละแต่ว่าเรามาคนเดียวนะครับก็ก็เลยดึงมาไม่ไหวนะยืนทรงตัวไม่ไหวนะครับโอเคเดี๋ยวผมหาที่ ผูกเปก่อนนะครับเดี๋ยวจะดูดิว่ามันผูกตรงไหนได้บ้างนะครับนะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเจอกันค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆเพื่อนเจอกันตอนมืดนะครับ ก็นะครับพี่ๆเพื่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับผมก็ จริงๆผมอยากจะนั่งโต๊ะอะไรแต่ทีเนี้ยมันนั่งนานแล้วมันเมื่อยนะครับผมก็เลยผูกเปดีกว่านะครับ โชคดีมีเสียงเครื่องบินนะ ก็ยังก็ยังพอแบบมีเพื่อนนะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ เริ่มจะวังเวงแล้วนะครับคือแบบโอ้โห บอกไม่ถูกกับบรรยากาศตอนนี้นะครับ แล้วตรงประตูนู้นน่ะคือเขาปิดล็อกแล้วนะและใครจะมาถ่ายที่นี่นะต้องขอขอกุญแจกับทางทางวัดก่อนไม่เพราะว่าแต่ก่อนในประตูนู้นมันเปิดเปิดได้แต่ทีนี้เขาเขาไม่ไม่อนุญาตแล้วนะครับ เฮ้ยชีวิต นะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะแต่ก่อนที่พวกพวกผมเคยมาถ่ายประตูเปิดเองเลยนะประตูเนี่ยประตูประตูเมนเอ้ยประตูโกดังเก็บศพเนี่ยเปิดเองนะพี่ๆเพื่อนนะครับผมดังนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่า วันนี้เราเรามาดีเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาต้อนรับเราหรือเปล่านะครับเราไม่ได้มาท้าทายนะครับเพราะว่าต่อให้ท้าทายไงผมก็วิ่งหนีไม่ทันอยู่แล้วนะครับผมเพราะสภาพผมก็เป็นแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงผมขอนั่งนั่งไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนมืดตื้อๆนะครับ พี่ๆเพื่อนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะ บรรยากาศก็เริ่มมืดนะครับมืดตื้อๆเสียงจักจั่นเลไลก็ ร้องระงมนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียว นะ รู้สึกเหมือนมีเครื่องบินบินผ่าน <laughs> ตอน ตอนกลางวันน่ะ ตอนยังไม่มืดอ่ะไม่เท่าไหร่นะ แต่พอมืดมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหจักเสียงอะไรต่อมีเสียงอะไรเต็มไปหมดเลย เฮ้ย รู้สึกเหมือนมีใครมองผมอยู่นะ พี่ๆเพื่อนลองสังเกตดูนะครับ ถ้าใครมีเซนส์ ผมรู้สึกว่า มีคนจ้องผมอยู่จากประตูตรงนู้น อันนี้แค่หนึ่งทุ่มนะ ฟ้ายังไม่มืดนะครับ หนึ่งทุ่มตรง แต่ถ้าเป็นสักทุ่มครึ่งสองทุ่มบรรยากาศจะขนาดไหน โอ้โหไม่อยากคิดสภาพนะครับอ่ะเดี๋ยวรอเจอกันตอนฟ้ามืดนะครับพี่ๆเพื่อน
พี่ๆเพื่อนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบสองทุ่มแล้วนะครับหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีนะครับ ตอนนี้มีเสียงตุ๊กแก เห็นไหม ผมผมไม่ใช้ไมค์นะครับเพราะผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ได้ยินเสียง แปลกๆนะครับ ซึ่งณเวลานี้เนี่ย ผมบอกเลยว่า ไม่มีเสียงคนวะ ใครวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สำรวจกันดีกว่า นะครับ เสียงใคร ฟ้าแดงฟ้าเฮ้ยเดี๋ยว เหมือนหน้าคนเลยอะ ฮะ แล้วตรงนี้นะพี่ๆเพื่อนๆ ตรงบริเวณนี้นะครับเห็นไหม มีนะ หีบศพ นะครับ โอ้โหร้อนเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมีคนมองเลยอะ ฮะใครมองเฮ้ยเดี๋ยวใครวะ เฮ้ย อุ้ย หลอนว่ะเหมือนมีคนมองจากรอบสารทิศเลยอะพี่เพื่อน เหมือนมีคนมองจากรอบสารทิศเลย ฮะ เนี่ย โอ้โห เฮ้ย อันนี้นะครับแค่สองทุ่มนะ ถ้าสามสี่ทุ่มจะขนาดไหนพี่พี่เพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหลอนวะ มีใครหลอนเหมือนผมบ้างอะ มีคนหลอนเหมือนผมหรือเปล่า โคตรหลอนเลย จ๊ะเอ๋ เสียงใครเดินวะ ฮะเฮ้ย โอเคครับพี่ๆเพื่อน ขออนุญาต นั่งสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับ พี่ๆเพื่อนครับเมื่อตอนสองทุ่มนะครับนั่งแทบไม่ติดเลย ร้อนมากๆนะครับและตอนนี้นะครับเกือบสามทุ่มแล้วนะสองทุ่มสามสิบห้านาที ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยพยายามนั่งให้เงียบที่สุดนะครับ และผมก็ไลฟ์ TikTok ด้วยนะ เมื่อตอนประมาณทุ่มกว่าๆเพราะว่าไลฟ์แบบให้คนดูมาอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่เพื่อนๆและตอนนี้นะคือแบบมันจะสามทุ่มแล้วอะผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ถึงสี่ทุ่มหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายิ่งดึกยิ่งหวังเวงนะครับผม ปะเอางี้เดี๋ยวผมจะพาเดินสำรวจอีกรอบหนึ่งนะครับผม แต่ตอนนี้รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องแล้วนะครับ แล้วผมไม่ใส่ไวเลสนะ เพราะว่าผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงให้มันชัดที่สุดนะครับ เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนู่นนี่นั่นเนี่ย คือบางทีไวเลสมันตัดนะครับ โอ้ยทำไมมันหลอนจังวะ โอ้ยหลอนวะ อย่าอย่าอย่าตกใจนะพี่เพื่อนๆนะ เสียงผมเหยียบใบไม้นะขาผมกระเพกกระเพกนะครับพี่เพื่อนๆเนี่ยนะครับผม คือวิ่งไม่ได้แหละ เอาง่าย เดี๋ยวอะไรวะโคตรร้อนเลย เฮ้ย เหมือนฝนจะตกแล้วนะตอนนี้เลยยิ่งดึกยิ่งเย็นนะครับพี่ๆเพื่อนฟ้าแดงแป๊ดเลย โอ้โหจ้าเอ๋มีใครอยู่ไหม เฮ้ย ทำไมมันขยับอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ได้เปิดอ้าขนาดนี้ไม่ใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยววะอยู่ เฮ้ยเปิดได้ไงวะสาธุ เฮ้ย คุณผู้ฟังครับ มือข้างหนึ่งผมถือไม้เท้าอยู่นะ มันเอื้อมไม่ถึงอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยร้อนวะ เฮ้ย สาธุ ลูกช้างไม่ได้มาลบหลู่นะครับ ถ้าลูกช้างลบหลู่ลูกช้างต้องกราบขออภัยด้วย ไม่ได้มีเจตนาจริงๆ เฮ้ยเสียงเหมือนคนเดินเลยวะจ้าเอ๋มีใครอยู่ไหม เฮ้ย ว้ายปิดเอง เฮ้ย เฮ้ย พี่พี่เพื่อนครับ เสียงใครเดินวะ เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว โคตรร้อนเลย เนี่ยคือมือมือข้างหนึ่งนะ อย่างนี้นะคือผม มันคือถ้าว่าจะว่าผมแกล้งมันคือมือข้างหนึ่งผมถือไม้เท้าอยู่อะ แล้วอย่างเงี้ยมันคือมันเอื้อมไม่ถึงอยู่แล้วพี่พี่เพื่อนถ้าอยู่คนเดียวอะดูสินะ โคตรหลอนเลย เฮ้ยถ้าอยู่ไม่ถึงสี่ทุ่มอย่าโกรธกันนะพี่พี่เพื่อน มีเสียงพระสวด โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามแข็งใจนะอยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับพี่พี่เพื่อนเพราะว่าบอกเลยยิ่งดึกยิ่งหลอนนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ มีเสียงคนคุย พี่เพื่อนครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบแล้วนะครับ คือผมเนี่ย นั่งทำใจมา นานมากนะครับเพราะว่า รู้สึกตอนนี้ มัน มันเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว และมันอึดอัดอึดอัดมากๆครับพี่ๆเพื่อน นะครับเพราะว่าช่วงประมาณ สองทุ่มนะครับผมไลฟ์สดถึงสองทุ่มครึ่งนะครับที่ผมไลฟ์สดก็เพราะว่า ผม อยากมีเพื่อน นะครับอยากให้อยากได้เพื่อนนะครับอยากให้คนดูมาเป็นเพื่อน นะครับพี่ๆเพื่อน ไลฟ์สดเปิดโลงหีบนู้นแต่ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นโลงเปล่านะครับผม โอเคนะครับพี่ๆเพื่อน ยังไงนะครับวันนี้ ผมขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วหายใจไม่ทั่วท้องแล้วนะครับ สิ่งไหนดีเก็บไว้สิ่งไหนดี ไม่ต้องไปจดไปจำมันนะครับปล่อยให้มันผ่านไปนะครับขอได้รับความขอบคุณจากกระผมหนึ่งเกียร์แปด โกดนะครับวันนี้ขออนุญาต <coughs> วันนี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ